เอาละครับคุณพิมรี่พายครับผมวันนี้นะฮะพวกเรามีเกมมาให้คุณพิมเล่นนะครับเกมวันนี้นะครับเป็นเกมทายภาพปริศนาครับพอไหวไหมครับ
สบายมากค่ะดิฉันเกิดมาดิฉันทายอะไรถูกหมดดิฉันไม่เคยผิดอะไรสักอย่างเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะ
ดิฉันประกวดโอลิมปิกชนะการทายภาพค่ะ
ยังไม่จบอีก <laughs> พร้อมนะครับคุณพิมพ์
แป๊บนึงนะคะตื่นเต้นค่ะ มาเลยค่ะ
ภาพที่หนึ่งครับมาครับ
ง่ายมากที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่วุ้นเส้นไม่ใช่เส้นหมี่ไม่ใช่ครีบปลากัดแต่เป็น ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่คนที่ร้องเพลงผีไม่ได้ดักเจ้า เคราของอาจารย์ไม้ร่มธรรมชาติอโศกค่ะ
และคำตอบก็คือ ถูกต้องครับ
ปีไม่ได้ดักเจ้า
ภาพที่สองมาครับ
ชอบให้กูมีประเด็นอยู่แล้วรอวัคซีนพิมรี่พายมึงอยากให้กูพูดคำว่าซีโนแวคซีโนแวคไฟเซอร์ไฟเซอร์ พวกมึงอาจจะลืมไปแต่กูไม่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเศร้าตายคนแกร่งอยู่เมืองใต้งูกับปะเยอะขอทายว่าเซรุ่มงูกับปะค่ะ
และคำตอบก็คือ ถูกต้องครับ ยังไม่มีผิดเลยนะครับคุณพิมรี่พายครับภาพปริศนาข้อต่อไป
อย่ามาหลอกอย่ามาหลอกกูเป็นบ้ากูไม่รู้เรื่องเห็นง่ามนิ้ว3นิ้วกูรู้เลยโอเคนะเมื่อวันพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะน้องนะ
และคำตอบของคุณพิมรี่พายก็คือถูกต้องครับ
ไป number one ที่อื่น ไม่ต้องมาใช้ number one number two กับกู
และมาถึงคำถามข้อสุดท้ายนะครับตอบถูกนี่ถือว่าเก่งมากนะครับ
ขอกระดานค่ะ
ไม่มีครับกระดานหมดครับ
ขอกระดานกัน
กระดานหมดครับ
ฉันขอตอบหลายครั้งได้ไหมคะข้อนี้
อ่ะลองดูครับ
ลูกพรุนค่ะ
ผิดครับ
พื้นยางมะตอยค่ะ
ผิดครับ
โกโก้ปั่น
ผิดครับ
หงอนไก่ดำจมูกหมาเป็นมะเร็งใต้ตานอสตราดามุส
ผิดครับผิดครับผิดครับ
โอริโอเปียกน้ำจนยุ่ย
ผิดครับจะหมดเวลาแล้วนะครับ
หนังช้าง
ผิดครับอ่ะหมดเวลาครับผมอ่ะให้ตอบอีกครั้งเดียวครับ
ดิฉันจะมาเสียแชมป์ที่นี่เหรอคะ ดิฉันขอตอบว่าส้นของรองเท้านันยางที่ใช้งานมานานมากแล้วค่ะ
และคำตอบของคุณพิมรี่พายในข้อนี้นะครับก็คือ ผิดครับ โอ้
มันยากมาก
ภาพเฉลยครับมาครับ
โอ๊ยกูจะไปคิดถึงได้ยังไงไอ้บ้าถ้าคนเขาศอกดำเข่าดำขนาดนี้มันต้องแก้ไขและปล่อยไว้ได้ไงพิมรี่รีวิววันนี้ขอเสนอ The L Nano White Dose Serum Whitening ทาผิวสารสกัดพรีเมียมเข้มข้นค่ะด้วยสารสกัดตัวแรกค่ะ Nano White ค่ะสกัดจาก whitening อีกหนึ่งทีคุณลูกค้าเคยได้ยินคำว่า whitening แบบไหนตัวนี้อนุภาคโมเลกุลเล็กกว่าแล้วเข้าไปซ่อมบำรุงผิวให้ผิวขาวกระจ่างใสได้มากกว่า whitening ค่ะช่วยฟื้นฟูผิวอย่างเร่งด่วนลดรอยดำรอยแดงตามร่างกายข้อศอกดำหัวเข่าดำตาตุ่มดำด้านจะค่อยๆจางลงอย่างเห็นได้ชัดไม่มีสารอันตรายต่อผิวกลิ่นหอมน่าใช้ทาผสมโลชั่นที่มีหรือจะทาเพียวๆตามหัวเข่าข้อศอกตาตุ่มได้เลยแล้วเนื้อเซรั่มสีแดงตัวนี้มันพรีเมียมสุดๆเนื่องจากว่ามันสกัดจาก Snow Algae Powder คือสารสกัดของสาหร่ายหิมะสีแดงบนเทือกเขาเอลค่ะตัวนี้แพงแล้วหายากมากมีอยู่ในขวดนี้ค่ะและสารสกัดตัวสุดท้ายที่มีอยู่ในขวดนี้นะคะชื่อว่า Aqua Shooter ค่ะสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีไม่ให้น้ำเข้าไม่ให้น้ำออกผิวเป็นเด็ก นุ่มน่าสัมผัสค่ะพิมแนะนำเลยนะคะมาลองกันราคาถูกมากเธอฉันคิดว่าอันละ1,000 กว่าบาทขวดหนึ่ง 60 ml อันใหญ่ทาตัวได้ทั้งตัวเธอ350